ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมนะสำหรับใครที่บอกว่าอยากมี ไอ ดี เทพๆนะตัวดีๆนะ rank สูงๆ win rate สวยๆนะครับไว้เล่นนะครับผมในราคาเริ่มต้นห้าสิบบาทนะผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เลยนะครับผมเพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมนะผมรับประกันเลยนะฮะสำหรับใครที่แบบสนใจนะทักไปทางเพจได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV นะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมนะฮะก็พาไปดูนะครับผมนะก็แบบว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ skin ฟรีนะครับผมนะจากเพื่อนซีตีป้อมนะอ่านปั๊บรับเลยนะครับผมนะก็เป็นเขาฉลองกิจกรรมหกปีของเขานั่นแหละนะครับผมก็จะมาพาผมพามาดูว่า ไอ ดี ผมจะได้อะไรเห็นเขาบอกว่ามันแจก ไอ ดี เอ้ยไม่ใช่แจก ไอ ดี เดี๋ยวแจก skin นี่นะครับผมนะเดี๋ยวลองดูดีกว่าแล้วว่าผมจะได้อะไรเนาะ โอเค อ๋ออันนี้ ไอ ดี ลองโอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวลองลองดู ไอ ดี ลองก่อนว่า อ่าจะได้อะไรเดี๋ยวค่อยไป ไอ ดี หลัก โอ้ ROV ฉลองรับเออฉลองครบหกปีเข้ามารับกิจกรรม skin ฟรีจากเพื่อนที่ดีที่ห้องโอเคเปิดบันทึก ไม่อ่านทั้งนั้น โอ้ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมามีฮีโร่เอ่อเข้าร่วมสมรภูมิทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสอง ตัวและมีการต่อสู้ทั้งหมดถึง พันล้านเลยโอ้โห หกปีเออมันก็หกปีแหละ โอ้สองความสำเร็จครั้งนี้จนถึงตอนนี้เอามี skin ทั้งหมดอ๋อก็อวดอวดว่างั้นว่าเถอะ เออว่ามีสกง skin แต่มีการฉลองแจก skin ใหม่ถึงโอ้แจกพวกนี้เหรอจริงปะนี่ เลือกได้เหรอ เอาไม่ได้เลย ไม่ทำอะไรได้เลย ย้อนคน อ๋อนี่ไงนี่ไง มันจะไม่อยากเป็นกล่องเหรอหนึ่งดาวเพื่อลุ้นรับโอ้ สาม ระดับสองระดับสามมีกล่องระดับด้วยแต่ประเด็นคือ แล้วกูจะเอากล่องไงอะ แค่นี้เหรอ ได้แล้วเหรอ โอ้ กินคิกซี่ ไอดีนี่ไม่ค่อยได้เล่นนะโอ้อะไรอีกเนี่ยกิจกรรมเข้ามาเยอะแยะมาก กูต้องการกระบาดวันหนึ่งอะกว่าจะได้เล่นเกมอะดูดิ ไอ้โคตรเยอะเลยเข้าเกมแต่ละทีนี่แม่ง โอ้โหมาอีก หมดยังโอเคหมดละ มันแจกเลยเหรอ อุ้ยนี่ไงโอ้ไม่ใช่ เอาไหนอ่ะ โอ้แย่ละ รับก่อนรับของฟรี กูรับอะไรบ้างเนี่ยโหโคตรเยอะเลย ไอดีไอดีนี้ผมไม่ได้เล่นมานานนะครับผมนะมันแจกกันบุรีแย่เลย skin ฟรี อะไรอ่ะ มันก็เข้ามาหน้าตานี้แล้วให้กูทำไงต่อวะอ๋อหน้าต่อไปไอ้เหี้ยกูโดนด่าแน่ไอ้สัตว์เลย ปีโง่จังปรี้ แน่นอน อะไรเนี่ย skin ที่ออกแบบโดยพิเศษโดยผู้เล่นโอ้ก็โชว์โชว์ความสำเร็จของเขาแหละนะครับผมนะผู้ชายครบรอบเจ็ดสิบแปดอ๋ออ๋อ สาวๆครอง skin เฉลี่ยยี่สิบเอ็ด skin และเป็นที่นิยมมากที่สุด มันมันเก็บรายละเอียดขนาดนี้เลยเหรอ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนะ ฮีโร่ที่สังหารเยอะที่สุดใน ROV โอ้โหคือแวนเหรอที่คือคือค่าที่สุดใช่ไหมฮีโร่ที่ได้รับ เอ็ม วี พี มากที่สุดคือซานิสแน่นอนอยู่แล้วผมบอกแล้วตัวฟรีแม่งโหดที่สุดอะผมบอกแล้ว skin ชัยชนะ เอ่อที่เยอะที่สุดเอาโอ้คือ skin ฟรีอะเนาะเออ item ที่ขายดีที่สุดสองอันดับแรกโอ้รองเท้านี่แน่นอนอยู่แล้วคีนี่ฮอตมากเพราะว่ามันแทบจะได้ทุกสายเลย ไหน เพื่อนแตรโอ้นี่หรอไหนดูดิว่ากูจะเป็นเพื่อนกูเปล่า ว่ามึงจะเป็นเพื่อนกูเปล่าอันนี้คือได้รับแล้วใช่ปะ นี่เนี่ย อ๋อนี่ได้รับแล้วเขาบอกในในกล่องจดหมายเดี๋ยวดูดิว่ากูเป็นเพื่อนมึงจริงเปล่าดูให้ของเนี่ย อ่ะ โห มา มีโอกาสอะไรเนี่ย คือมันจะ มันจะสุ่มอีกทีเหรอ โอเค นั่นแหละ เฮ้ย ระดับหนึ่ง ผมลืมดูเปอร์เซ็นต์เลยระดับหนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์นะแน่แน่ แน่ไม่รู้อ่ะเปิดแล้วก็แล้วกัน โอ้โหมาแข่งก้ากูไอสัตว์เลย อ๋อ กูเหลือจะเชื่อ ผมไม่ได้ดูว่าว่าเออ มันระดับหนึ่งมันกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะมันจะมีระดับกล่องด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปลอง ไอ ดี หลักก่อนดีกว่านะ โอเคฮะมาอยู่ ไอ ดี หลักกันดีกว่านะครับผมนะไปดูดีกว่าว่า ไอ ดี นี้จะได้อะไรเพราะ ไอ ดี นี้คือผมมี skin เยอะอยู่เนาะเออแต่ขนาด ไอ ดี รองแม่งแทบไม่มี skin อะไรแม่งยังได้ตัวโง่เลยทุกคน เอ้ยแต่ไม่แน่คือแบบว่ามันมันไม่มีโอกาสได้ซ้ำใช่ปะ คุณต้องการกระบาดวันหนึ่งอะ โอเค skin ฟรี โอเค เพื่อนแท้ ROV นี่ไง โอเค เดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงว่าระดับหนึ่งนี่มันได้อะไรวะ ระดับหนึ่งมันกี่เปอร์เซ็นต์ กล่องระดับหนึ่งสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหก็โอกาสได้เยอะอยู่นี่ <laughs> คือถ้าดีที่สุดก็คือระดับสองกับระดับสามว่างั้น โอเค ระดับหนึ่ง เอ ซี โอ้โหไอ้ระดับนี้ระดับกากสุดเลยปะเนี่ยจะไม่ผิด โอ้โหมีแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะอันนี้ของฮีโร่ และฮีโร่กูมีเกือบทุกตัวแล้วอ่ะ เอ้าทำไงอ่ะ <laughs> เพชรแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย อู้ ลืมไปว่าตัวที่ผมยังไม่ได้โอ้มันไม่ได้ซ้ำหรอ อู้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  ดีอยู่ดีอยู่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ตัวนี้ผมยังไม่มีนี่หว่าลืมไปเลย โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะใครที่เฮ้ยอะไรอะ อะไรเชยคินชดเชย คืออะไร อ๋อที่ skin เปน่าเหรอแล้วมันให้มาชดเชย ใช่ปะ เอา skin อะไรเดีย skin นี้ skin ตัวอะไรวะเท่ดิเฮเดนหนอตัว skin ตัวใหม่อะไรปะ ดีนะไม่ได้ skin ที่มันแจก ถ้าได้ skin ที่มันแจกได้แย่เลย โอ้โห โอเคฮะก็ ใครได้ตัวอะไรก็สามารถที่คอมเมนต์มาได้นะครับใครได้ที่ใครคิดว่าได้ skin คุ้มๆนะก็มาขิงกันได้ใต้คลิปนะครับแต่ผมผมมองว่าผมน่าจะ น่าจะเกลือนะ เออผมได้ฮีโร่อะแต่ก็คุ้มอยู่ผมได้ฮีโร่มา เนี่ย ผมได้ฮีโร่ที่ผมแบบ ไม่ไม่มีอ่ะ ก็ถามว่าดีเปล่ามันก็เก็บดีเก็บตังค์ซื้อก็ได้อะเออแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะจริงอยากได้ skin มากกว่าเกลือถือว่าเกลือแล้วกันนะเอาว่าสำหรับคลิปนี้ bye ผมจะมาในคลิปหน้านะครับผม bye